สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะตะกร้าหมายเลขหนึ่งคือกาแฟสองกระสอบ สามกระสอบก็อยู่ที่ห้าใบแดง สิบกระสอบหนึ่งพันห้าร้อยบาท ยี่สิบกระสอบสองพันเก้าร้อยนะคะ สามสิบกระสอบสี่พันสองร้อยบาท โอ้เรนค่ะ แมนแมนแมน หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะคะวันนี้ เดี๋ยวบ่ายสามก็แต่งหน้าแล้ว
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลขสามสอง แล้วเลี้ยวซ้ายเข้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ชนแก้วจ้าน้องแหม่มเมื่อคืนแดนคือเลิศแท้ มาแทนพี่บอลโซบีหนึ่งวันนะคะ ซื้อน้องอย่างบุหลับลืมไม่ได้ถามซื้อถามเขาอยู่ลืม ผู้ขาวขาวสูงสูง หน้าตีตี เอามายาวเลยไม่ได้ไม่ได้เขาเป็นแดนของพี่ต่ายอรไทยไหม เขาไปดูใช่ไหม มันมาไม่ได้หรอกเขามาแทนมันเป็น ได้ข่าวว่าเป็นแดนประจำไหมของพี่ต่ายอรไทย ของน้องต่าย ใช่หรือเปล่า ได้ยินเขาพูดมา สวัสดีค่ะน้องดีมสวัสดีค่ะ เพิ่งรู้ว่าน้องต่ายมี แดนเป็นชายแท้ เต้นดีเต้นดีเต้นแบบ feel สดชื่น ปาดเพมากเลิศสุดๆแหละ เลิศเลิศเลิศแต่ว่าเป็นแดนประจำไม่รู้ว่าแดนประจำไหม หรือฟรีแลนซ์ไม่แน่ใจ นอนต่อจากไหน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตะกร้าหมายเลขหนึ่งขอบคุณนะคะ
เอาคือภูเขาบ่ครับ
กับบ่เบิ้งละถ้ามันบ่เข้าก็ได้กับปิดเนี่ย
ห้างเด้
ปิดมันเนี่ย
เฮ้ยว่าห้างง้อ ศูนย์แล้วเนาะบัดนี้
กลับตั้งแต่เมื่อคืนแต่มันบ่ฮอด เอาออกในหูฟังน่ะบ่มีแนวฟังกับฟังอยู่หั่นล่ะ อุดเอากระดอกกระเดียอุดหู กลับตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละแต่พ่อตุ้มแวะนอนมาเรื่อยๆก็อาบน้ำ
มันก็ตีสองมาแล้วว่ะตีหนึ่งห้าสิบ
มันก็ไม่ได้ไกลดอกแต่ว่าเราง่วง ถ้าเทียบกับอำนาจเจริญอำนาจเจริญไกลกว่า
ไกลยังได้ สี่ร้อยกว่าโล
อำนาจเจริญไกลกว่า แต่อำนาจเจริญถึงหกโมงเช้า
วันนี้บ่ถือเขียวแล้ว
วันนี้ลูกสาวบ่เขียว
ถ้าเขียวยังแล้วนั่นแล้วเป็นดีแล้ว
งั้นคนนี้ไปเต้นที่ลาวใช่ไหมไม่ใช่คนนั้นจะผิวเข้มๆกว่าคนนั้นอายุสิบเจ็ด มากับบอลคนนั้นนะคนนครสวรรค์ชื่ออะไร แสดงว่า เจ้าบึง คน ผ่านๆเจ้าบ่ได้จอดเพิ่งได้เดือนเลย สองคนนี้บ่ค่อยคือกันเลย คนหนึ่งผิวเข้มๆคนนั้นผิวเข้มๆตัวน้อยๆ คนนี้ตัวสูงใหญ่ ผิวขาว หน้าตีซื่อๆบ่บ่คือค่ะบ่คือบ่คือพี่ คนละทรง คนนี้จะเป็นตีสะอาดสะอาด ตีแบบ
ใช่
ตีลูก
อีกอีกคนหนึ่งตีสกปรกอะยังไง
เอ้ยบ่แม่นบ่ได้ว่าลูกเขยสกปรกดอก บ่เลี้ยงเขา
ว่าตีสะอาดสะอาด
คนหนึ่งจะเป็นออกตีแบดแบดอ่ะ คนหนึ่งตีฮิต บ่เล่น พ่อยี่ตุ้มนี่ตีกันตีฮิต
โอ้ยโอ้ยว่า
ตาตีตาพ่อล่อ ขนาดหนายังส่งคือแล้ว ตีหิน ฮ่าฮ่าจนหัวจะเศร้าอ่ะพี่น้อง แม่ก็ได้ อย่าว่าเด้อฮะสี่สี่ก็อย่างน้อยหาทั้งหาทั้งสี่ หุ่นจะอวบกว่า ตัวเตี้ยกว่า คนนั้นจะสูงกว่าผอมสูง คนละทรง คนนี้จะทรงแบดแบด คนนี้จะทรงแบบเด็กๆหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อยเออ คนนั้นเขาเฒ่าเนาะโอ๊ยไม่ใช่เขาอายุมากกว่า เขาทรงแบบแบดแบดกว่า เขาสาย dark นี่สายสาย ถ้าเป็น สีก็คือคนนั้นสี สีเข้มคนนั้นสีดำคนนี้สีขาว
ก็เป็นตะเหม็นกับใจดาร์ก
เขาสาย dark สาย dark ไม่ตีสาย dark อะอันนั้นน่ะ เขาเบิ่งไล่เลยมันก็ dark ไปเลย ไล่เต็มตัว หยุดหยุดหยุดอย่าทะเลาะกันใครใครใครชวนเพื่อนทะเลาะใคร มันนี่เศร้าบ่ ซ่อนกับฟาดคนใดเลยนี่ เออหยุด ทำปากจุเออมีความตาตีคล้ายๆกันเขามีความซื่นหน้าเวทีคล้ายๆกันแม่นเขามีเสน่ห์หน้าเวทีเหมือนกัน ไม่ต้องไปอัดลายเต้นอย่างมากมายดูความมีเสน่ห์แม่ใช่เป็นคนมีเสน่ห์เหมือนกัน อาจจะไม่ได้เต้นเก่งเวอร์แต่ว่าความมีเสน่ห์มีมาก ดึงเสน่ห์ได้ อันนี้ยอมรับทำไมแม่อุ้มถึงแพนกล้องหาเขาตลอดเพราะเสียงเรียกร้องเยอะมาก โดยเฉพาะนกยลดาเบิกล่วงหน้าหกเดือนอ่ะเจ้าจ่ายมันไปไหม
อืมอย่าไปเฮ็ดตัวเนาะมันบ่แม่นนโยบายบริษัทเรา
เขา เขาจะทุ่มเขาจะทุ่มเขาจะทุ่ม
มันบ่นโยบายบริษัทเรา
เขาเป็นนโยบายแล้วเจ้าไม่ได้เห็นเด่นแบบขาวอวบขาวอวบจะเพี้ยนเนาะ
อ๋อ
เจ้าเห็นแต่จอยๆเนาะทั้งเวที ไม่ใช่สเปคเจ้าเนาะเจ้าก็แล้วก็ทุ่ม น้องสเปคเจ้ามาบังดู คือซุ่มใส่ชุดคริสต์มาสอยู่ในอันที่ข่อยเอาเจ้าเบิ่ง
โอ้เนาะ
เออ
แต่สอนอีหลีเนี่ยก็ได้ ก็เจ้า
สี่ สี่สิบสามสิบสี่สิบห้าหุ่นพญตุ่มมักสี่สิบ สี่สิบสามสิบสี่สิบสองสี่สิบสามสมัยข่อยอ้วนอ่ะแล้วมัก
เขาเจ้าก็เฮ็ด
แต่ว่าเอวข่อยอยากใหญ่กว่านั้น
เขาเจ้าก็เฮ็ดดีเลยเนาะ
แล้วมักแบบอกใหญ่ๆตูดใหญ่ๆโค้ใหญ่ๆ แล้วไปมักคือคนทั้งหลาย มีลูกเล่นได้ดีมากทาเลนดูน่ารักเบ้ออะไรก็ดูดีไปเบิดสวนเห็นผู้ไส้น่ะ แม่นผสมบัว อย่าปฏิเสธ ไม่ใช่เขาตีเห็นแต่เนี่ยพวก
ถ้าเล่นดูน่ารักใครอยู่ ถ้ารักดูน่าเล่นนี่แหล้วมันจัง
เออ พวกนี้เขาเรียกติดอะไร พวกถ้าตีเขาเรียกตีเห็นพวกเนี้ยพวกเนี้ยพวก ชอบเม้นอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ติดอะไรเนี่ย เจอเบลมากพูดดีก็ <laughs> ใช่ใช่ เขาก็เป็นเด็กมีเสน่ห์ บางคนการจะดึงเสน่ห์นะมัน มันไม่ได้มีทุกคนนะ มองขึ้นไปเฮ้ยต้องมองอีกรอบหนึ่งเฮ้ยมองอีกรอบอันนี้ใช่เลยคนนี้ใช่ ถ้ามาอยู่ก็ดีนะ แล้วบอลจะไว้ตรงไหนล่ะ โซบีบอกกูสะดุ้งเลยว่ะไม่ น่าลาเนี่ย แต่เขาเต้นดีจริงเต้นดีเต้นดี เต้นดีมีเสน่ห์ยิ้มตลอดน่าจะเป็นลายของที่ของคุณต่ายอ่ะต่ายวรไทยเขาจะเป็นลายลูกทุ่ง มันจะเข้ากับ ยูกิมากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าเขาเป็นลายเดียวกัน น่าจะใช่ไหมคะ เขาเต้นประจำอยู่ที่พี่ต่ายน้องต่าย ในกลุ่มนั้นเขาก็จะโคกันได้เขา เขาก็จะรู้จักกันไปหมดนั่นแหละ แนนก็ไปเต้นอยู่น้องต่ายช่วงหนึ่ง อาจจะได้โคมาบ่อยๆถ้าเกิด มีใครลา คิดว่าม่อนน่าจะไม่ลา <laughs> เพราะม่อนอยู่ที่ค่ายตลอดไม่ได้มีงานแบบ อาจจะเป็นบอลที่แบบมีรับงานเดิมไว้อะไรอย่างเงี้ยอยากได้มาเหรอ เดี๋ยวให้แนนดิวมาให้ ถามสิพาราเท่าไหร่กันเชียว ไลฟ์ อี พี พี ยู เนี่ยเอามาเต้นเยอะๆเลยเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวจัดให้เลยวันที่สามสิบโอเคนะคะ เข้ากลุ่มนะ เข้ากลุ่มนะแล้วก็มาจิ้มกาแฟให้หน่อยเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ้างให้กาแฟอุ้มแล้วจะจ้างให้พิเศษ มาจิ้มมาจิ้มมา จ้างที่นี้ได้นี่เดี๋ยวให้แน่นดิวให้ เอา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 จิ้มกาแฟให้ข่อยเลยเดี๋ยวข่อยจ้างให้ส่วนพิเศษเลย อ่าจิ้มมาเลยช่วยกันเร็ว จะได้มีเงินไปจ้างเขาบรรลุจากพันแล้วหมื่นแปดหมื่นบอบรรลุราคาตัวถ้าเอฟแบบ exclusive อ่ะ ห้าชั่วโมงเลยนะไม่ใช่มาแป๊บเดียว ทำไมพาราเวลาเราถามว่าแขกรับเชิญมันอะไรยังไงคะเราตอบไม่ได้บางทีพาราเขาสูงเราต่อไม่ลง แขกรับเชิญอะ งบเราประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย เข้ากลุ่มนะคะแล้วก็จิ้มช่วยกัน เข้ากลุ่มอันนั้นก็คืออยู่แล้วแหละเรามีค่าใช้จ่ายในกลุ่ม ในกลุ่มอะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นยูกิแบนก็ต้องได้จ่ายนะยูกิกับพีพีก็ต้องได้จ่ายเขานะ นะคะ แล้วก็ค่าสถานที่ค่ะกับข้าวกับปลาทุกสิ่งทุกอย่างทีมไลท์ทีมเครื่องเสียง โอ้นานาจิตตังจิปาถะ ถ้าจะเพิ่มเติมถ้าจะมี ก็อาจจะเป็นส่วนในของ เกตเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าอยากได้คนนี้เป็นเกตเดี๋ยวอุ้มรักจะจัดให้จิ้มอ่ะ กาแฟอุ้มรักจะจ้างให้ จะถามเนี่ยวันนี้เลย ข่อยบอกเราข่อยเคยเห็นบ่ได้มีบ่ มี <laughs> แต่ว่าค่อยก็จะทำ จะทำให้ โอเคไหมคะ มาเต้นคู่กับลูกเขยก็ดีค่ะ เอาไว้เต้นสคริปต์พีพีไหม จะได้ดูคนหล่อทั้งคู่เลย ให้ดูไปเลยว่าใครหล่อแบบไหน มีแต่คนบอกว่าเขาหล่อเขาหล่อกัน อ่า ให้ดูสาย dark กับสายขาว เต้นด้วยกันนะไหม ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคำว่าสาย dark หมายถึงว่า ดู look เขาเป็น bad bad พีพีอ่ะเขาดูแบบเขามีลายมีลายแต่แล้วก็เต้นออกแนว bad bad กว่า คนนี้ก็จะเต้นออกแนวแบบ คนละสายอ่ะ คนละฝั่ง อืม อาจจะคนละลายพีพีจะเป็นแนว B-boy เก่งๆพักหลังมาก็ไม่รู้อะไร boy เลย เพราะว่าเขาเต้นเพลงหลายเพลง คนนี้ก็น่าจะไม่ได้มาจาก B-boy แต่ว่า อาจจะลายเต้นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเมื่อหมูจากลายเต้นเนาะก็มันซ้ำอุ้ยพ่อ อีหยัง เป็นยังล่ะ
จ่ายลงไปเรื่อย
สายไปหาหมอมึงบ่ ฮะสายไปหยัง
จ่ายเรื่อยๆไม่ได้รับ
สายไปทำเพี้ย
พักถนน
ฮะ
พักถนน ตึกพัก
เอาว่ามันกูศูนย์หรอบอกไปใกล้อย่างกันด้วย
รถอยู่หลังซ้าย
เอา ศูนย์ในคนขับรถอะไรแบบพี่น้อง เป็นแต่รอดฮอดกรุงเทพตุ่ม
อ๋อไปเจ็ดสิบเจ็ดโล
ตั้งแต่จากเหนือมาถึงย่านซุกมือเลย เป็นฮาเอียงมาสั่งกับคนอื่นมาขับ ขับรถมาเป็นแต่รอดนะพี่น้อง ไปบ้านเออ หืม อีหยังก่อน ไปวันเกิดที่ไหนครับ พี่พี่มนต์ไม่ได้บ้านเกิดหนูกลับกรุงเทพ หนูมาจากงานเมื่อคืนนี้แหละ หนูง่วงคำถาม วันเกิดไหน
ที่จัดนะ
พิมพ์ผิดค่ะ กลับกรุงเทพกลับกรุงเทพ เอาไว้ให้ในหอดได้ซื้อมีตุ่มละเวียนอนนอนไปเนี่ยแล้วก็ส่งสิหลับสิลงสิลงขางทางเลยอยู่ คอยกระสูนแล้วอยู่เด้ กินแล้วก็นอนมันก็อ้วน มันคือคนอ้วนไงแต่มันกินแล้วมันก็ง่วงกินแล้วมันก็ง่วงชีวิตมันง่วงอยู่ทุกมื้อ เดินทางปลอดภัยค่ะปลอดอยู่ภัยอยู่ค่ะท่านได้พัวพัวไปเรื่อยๆ
นอนบ่ยิ้มครับ ไปนอนแบบคนขี้คร้านเลย
ฮอดบ้านแล้วก็รู้หน้านอน
ค่อยขยันเกินไปว่ะ
ขยันอีหยังมึงขยันเบิ่งท่านประธานไอ้อ้วน
ค่อยขยันเกินไป
ออกขึ้นมาแล้ว กัด
กรุงเทพบางปะหันแจ้งวัฒนะ
เจี๊ยบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณเจี๊ยบสวัสดีนะคะ ทั้งหมาทั้งผัวอะไรคอยปั๊มไม่ต้องไม่เสียฟาดไปตลอดเวลา เดี๋ยวคอยไปซื้อไม้เลี้ยว ว่า เขามีขายบ่คือเดี๋ยวนี้ ข้านเป็นเราอ่ะ เอามาไปฟาดหัวทีนึงฟาดหมาทีนึง
ดีจังไดบ่แม่นว่ามันกล้วยเนาะ
เขาไม่ได้สนหรอกเขาก็มองจะไปง้อไปควายเดี๋ยวแล้วสิ่งมันตีไง ยุ้มกันคืองานของเรามันแต่ยุ้มว่าเอาเนี่ยเออาจะแวะลงข้างทางเลย เบ้าอยู่กับสิหลับ มันเป็นตาย่านบ่ล่ะพวกเจ้าว่ากินกาแฟครับปากอยู่กับสิหลับ ทั้งที่จอดนอนตลอดทางมาถ้าเป็นเอาเจ้าคิดเบิ่งพญารัตพาซุ่ม พี่ๆกลับหมู่บ้านเนี่ยออกตีหนึ่งตีสองฮอดบ้านตีสี่ พิษณุโลก อันนี้ออกตี ตีหนึ่งกว่า มันก็น่าจะฮอดบ้านประมาณหกโมงเลยถ้ายังสา เอายังให้นอนเต็มที่ชั่วโมงหนึ่ง จอด คือว่าแล้วเนาะเรา ลาพักผ่อนเราบ่ได้พักผ่อน แล้วบ่เหมาะกับการทำอาชีพขับรถไงไปแล้วตอนนี้ ขับรถก็คือขับรถไงเวลาพักผ่อนก็จะนอนไงคนขับรถ อันนี้เราหลายอาชีพเปิด กูเคยก็จะไม่นั่นขับรถเก่งนั่นพากันไปได้มาได้ เขาก็บอกว่าไม่ใช่คนขับรถนะแม่ เออใช่ สวัสดีพี่พรแฟชั่นค่ะ หยุดหยุดใคร ไอ้เดื้อ อ่า ขายืดขายืดเตี๋ยขายืดขายืดไปยืดซื้อเตี๋ยเดี๋ยวโดน ตัวมันมาไม่เสียที่เสียบ่แม่นเป็นซ้อน มันกะเสียได้หมากันเลย ซ้อนกระดอกว่าตัวกะเสีย แดดส่องตาแล้วพี่น้อง แดดส่องตา ไม่ได้แล้วอ่ะ
บ่เห็นทางแล้ว
หมอเจาะมาก